วันนี้คู่ซ่าปลาภัยเรามาช่วยเหลือน้องคนหนึ่ง ซึ่งเขาเชื่อว่าเขาถูกผีเข้า โดยณตอนนี้ครอบครัวเนี่ยไม่เป็นอันกินอันการทำงานเลย เนื่องจากต้องมานั่งเฝ้าสลับ เพราะพฤติกรรมเนี่ย พยายามจะฆ่าตัวตายอย่างเดียว อันนี้คือต้นเรื่องนะ แต่เนื้อหายังไงอ่ะถ้าอยากรู้อ่ะ ต้องถามเขาเอง
ค่ะ
แม่มา อันนี้คือแม่ใช่ไหม
แม่
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ กี่เดือนกี่ปีแล้วที่ต้องมานั่งเฝ้าเขาอยู่แบบนี้
ปีหนึ่ง
1 ปีเคยพาน้องไปโรงพยาบาลไหม
จ้ะ ไปก็ปกติ
เจอเลยไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอหมอ
จ้ะก็สบายดีเขากลับมาก็เหมือนเดิม
ไม่
แม่ไม่
หมายถึงว่าไปหาหมอแล้วหมอวินิจฉัยแล้วตรวจนู่นนี่นั่นแล้วไม่เจอเหรอคะ
จ้ะ
ทำทุกสิ่งอย่างหมดแล้ว
ทำมาแล้ว ก็เรียกว่าเบอร์เขาก็หาว่าเป็นไอ้อะไรอ่ะ
จิตเวช
จ้า เป็นอย่างนั้น
แล้วปกติน้องทำอาชีพอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
เอ๊ะทำไมบ้านเป็นแบบนี้ชอบอยู่แนวนี้เหรอ
ลม
ชอบอยู่แบบโล่งๆแบบนี้เหรอ
รับลมอย่างเงี้ยเหรอ
ลม
ลมอะไรอ่ะ
ลมพายุมาพัดปุ๊บมันไปติดกับไอ้นู่นเลยอ่ะเนี่ยไฟแรงสูงไฟแลบฟ้าผ่าเปรี้ยงตรงนี้เลยตอนนี้เราก็ไปแล้วเราก็ไม่มีตังค์ใช่
ตอนที่ผมจะมานี่นะ กี่วันน่ะ
มาแล้วก็หมดครึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
วันที่2อะแหละ
ไหนแม่ลองพาสำรวจบ้านหน่อยดิ
เอาดิ เชิญเลยจ้ะ
หลังนี้ที่ผูกคอตายปะ
ใช่
คือแม่
ที่ลูก
ฮะ
อย่างเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยมันมีอะไร
เดี๋ยวก่อน มีการผูกคอตายด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ลูกชาย
ที่ไหนอ่ะ
คนลูกเนี่ยที่บ้านนี่แหละคือ
นานหรือยังคะ
กี่
ก็ประมาณสัก 3-4 ปีแล้ว
ผูกไปกี่คนแล้ววะ
คนหนึ่งแล้วพี่ สาวเขาก็ไปอยู่นู่นโรงงานใหญ่ โรงงานที่
โอ้เท่ากับครอบครัวแม่เนี่ยผูกคอตายไป2 คนแล้ว
จ้า
แต่ผูกตายที่นี่หนึ่งคน
คนหนึ่งคน
แล้วเขาใช้อะไรผูกอ่ะ
ไอ้เชือกราวผ้าเชือกไนล่อนน่ะ
แล้วตอนนี้เชือกอยู่ไหนอ่ะ
ใหญ่ๆพอแล้วก็ติดคอเขาไปด้วยไงก็ไปที่วัดเลยหลวงพ่อเขาเอาไว้ให้เขาไม่ให้มาติดคอ
แล้วเขาเผาไปเลยใช่ไหมเชือกอ่ะ
ค่ะ
อะไรอีกคนหนึ่งใช้อะไรผูกอ่ะ
ทีนี่ฉันก็ไม่รู้หรอกเขามาปลูกที่หนูโทรมาเขาเอาลงแล้ว แล้วฉันก็ไปรับศพเขา
แม่เล่าเรื่องตอนที่ ลูกชายคนที่แบบผูกยอดผูกคอตาย
ทำไมอยู่ๆถึงอยากผูกคอตายคะ
เขาเป็นโรคไต
โรคไตแล้วเกี่ยวอะไรผูกคอตาย
เขาโรคไตแล้วเขาไปไหนไม่ได้นะ
อ๋อ
เนี่ยไปฉันก็ต้องดูแล
อ้าวไปไหนไม่ได้แล้วทำไมแม่ไม่พาเขาไปล่ะ
ฉันก็ต้องดูแลไงฉันต้องไปทำกินเงินก็ไม่มีต้องหากินมาคนเดียวนะหากินมาเลี้ยงลูก
ค่ะ
ลูกอยากหิวแล้วก็ซื้อมาให้กิน
แล้วเขามีครอบครัวไหมคะคนที่ตาย
เขามีนี่เขาน้อยใจเขาแฟนเขาทิ้งเขาก็เลย
อ๋อ
แล้วแฟนทิ้งทำไมเขาไม่หาใหม่อ่ะ
โอ้ยก หาใหม่เขาก็หลงเขาว่ารักเขาแต่เขาก็ไม่รัก
รักเขาแล้วเขาตายตอนอายุเท่าไหร่คะ
เขาก็หลอกเงินไปหมด
แล้วตายตอนอายุเท่าไหร่ลูกชาย
อายุ 33
อืม 4ปีแล้ว
แล้วเขาน้อยใจปุ๊บนะเขาก็เที่ยวกินเหล้ากินเมายาก็เลย
และอีกคนที่ผูกคอตายอีกที่อื่นนั้นอายุเท่าไหร่คะ
เป็นโรคไตขึ้นเลย 35
ใกล้ๆกันหมดเลยเนาะ
ก็น้องเขาตายแค่2 เดือน แล้วก็ตามมาก็พี่สาวตายจ้ะ
ป้ามีลูกกี่คนคะ
ลูก4 คนก็เหลือ 2 คนเนี่ยอีกคนนี้ก็ไม่สม
เหลือสอง
ป้าอยากมีอีกไหม
ประกอบ ลูก
อยากมีลูกอีกไหม
แล้วก็มีคนหนึ่งลูกผู้ชายไม่มีไม่เอา
ไม่ป้าอยากมีลูกอีกไหม อยากมีไหม
ไม่อยากมี
ตอนนี้ไม่อยากมีแล้ว
จ้า
ทำหมันแล้วเหรอคะ
จ้า ไม่เอาแล้วนี่
แล้วป้าผัวยังอยู่ไหม
มีผัวที่ตายไปแล้ว
ก็หาผัวใหม่มาเอานี่ป้า
ไม่เอาอะลำบากอยู่คนเดียว
ไม่ลำบากหรอกป้า
นั่งหนาไม่มีใครเลี้ยงเลี้ยงไม่เอา
เอามันจะเอาลูกกับป้า
ตอนนี้เหลือสองคนแล้วสองคนอยู่กับป้าที่บ้านไหมคะ
อย่างก็ปวดฟัน มันปวด อีกคนโตพี่คนที่อยู่เนี่ยนะเขายุ่งเทพเขาสบายแล้ว
อืม
เขายุ่งเทพ
แล้วน้องคนนี้ที่กลับมาอยู่เนี่ย
กลับไปอยู่ก็ไปไหนไม่ได้ไม่เจ็บ
เมื่อก่อนปกติดี
ดีเขาก็ทำงานทำการก่อสร้างคนเนี้ย
แล้วตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่คะคนที่อยู่
อายุ40 39
ไม่แต่ว่าได้ข่าวว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยเหมือนคนที่ตายเลยเหรอ
จ้ะตอนนี้มาทีเขาก็เพ้อแล้วก็วันนะไม่รู้อะไรฉันต้องไปดูแลด้วย
วันหนึ่งปีกี่รอบอ่ะ
2 รอบ3 รอบ 3 รอบ
ปีหนึ่งเป็นเต็มๆไปเนี้ย แล้วเขามีผัวไหม
แล้วบางทีก็หายไปเลย
เขามีผัวไหม
มี
และตอนผัวเขาล่อเนี่ยเขาเป็นไหมอยากรู้มากเลย
ไม่รู้เราถามเลยฉันก็ไม่รู้ด้วย
เดี๋ยวไปถามฮะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับสามีใช่ไหมคะ
อยู่
เออ
นี่เขาไม่ได้เป็นทุกวัน นะที่เขาเป็นเข้าใจไหม
อ๋อ
อ๋อ
นานๆถึงจะเป็นที
ป้าผมเคยเจอเคสหนึ่ง
เอ
ผีเข้านี่แหละแต่มันมีลูกผมก็ถามว่าทำไมถึงมีลูกได้อ่ะเขาว่าตอนจะเอากันนะผีไม่เข้า
อ อ๋อ
อื
มันเป็นกลางวันเข้าใจป่ะ
ม
เป็นกลางวัน
แต่ว่าเอากลางวันไม่ได้
ไม่ได้จะเอาได้อะมันไม่มืดเขาก็เห็นแล้วสิ
อ
ต้องมืดมืดก่อนใช่ไหมถ้าไม่มืดสว่างไม่ได้
๋อ
ตอนนี้สว่างนะเขาก็ดีเขาเป็นดีด้วยเขาเป็นบางครั้งบางคราว
ค่ะ อ๋อ
ผมไม่ได้เป็นติดต่อกันทั้งวันทั้งเช้าหรอก
แล้วเวลาตอนเป็นขึ้นมานี่ทำไงคะ
จ้ะ
ตอนเป็นขึ้นมาเนี่ยแม่ต้องช่วยไง
พอไม่เป็นข่าวเขาก็นั่
ป้า
งซึม
เขาว่าคนปี้กันตอนกลางวันนะผมจะงอกอย่างผมเนี่ย
ไม่งอ
ผมงอก
เขาไม่งอ
ป้า
แหม
เอาป้าพาไปดูหน่อย
โอ้อย่างนี้ไงล่ะถึงได้โกนหัว แล้วงอก
ผมงอก เอากลางวัน เล่นด้วยตลก
ป้าบอกดีนะย้อมมาแล้ว
ย้อมมาแล้วโถจะงอกเต็มหัวเลยนะ
โอ้ยแสดงว่าป้าเนี่ยเหมือนผมเลยเนี่ย
เหมือนกันเลย
เอากลางวันนะเออ
ใช่
เชิญค่ะ
ได้อยู่
ตายไป
นั่งรำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
บนอะไรอ่ะ
นี่ว่าอะไรนะ ดี
ใครพูดอะไร
หล่นแล้วมั้ง
เออ
ค่ะ
จะดีได้ยังไง
แชร์เลยนะแชร์สามเพจ
ไม่เป็นไรเนี่ย
แชร์คู่
เนี่ยมันหนักแล้ว
เมื่อก่อนใครอยู่บ้านหลังนี้ครับ
ผม
กับแฟนเนี่ย
ผีก็มาเข้าบ้านหลังนี้เหรอ
แล้วเขามีอาการไหมอยู่บ้านหลังนี้
ก็มีบ้างไม่มีบ้างอะพี่ แต่ว่าไปอยู่นู่นเป็นหนักเลย
ก็ แสดงว่าเราเพิ่งย้ายจากบ้านหลังนี้ไปบ้านหลังนู้น
ใช่ครับเขา
คือต้นตออ่ะพูดมันเป็นเนื้อที่เดียวกันมันเป็นแบบนี้นะ
ครับ
เคสเนี่ย คือถ้าให้ช่วยอ่ะมันช่วยได้แต่ว่าตัวคนป่วยต้องอยู่กับเราเลยนะหนักนะ
บางที
และอีกอย่างเนี่ยบ้านหลังเนี้ยมันค่อมไอตัวน้ำเสียหรือว่าโลงตรงนี้อยู่อ่ะ ไอตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ย แล้วบ้านมันค่อมอ่ะค่อมกลางบ้านเลยอ่ะ ผมเลยถามแม่คุณเมื่อกี้ว่า นานยังว่าปีหนึ่งที่ไหนได้
ปีหนึ่ง
ประมาณ 4 ถึง
4-5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วค่อยมา บ้าน เขามาทำ4-5 ปีแล้วแล้วค่อยมาสร้างบ้านคอมอีกทีหนึ่ง
อ๋อใช่ครับใช่
ใช่ใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าค่อมตั้งแต่ลูกชายคนแรกยังไม่ตาย
ค่อมทำไม
ทำไมถึงมาค่อมสร้าง
ก็ตรงตรงนั้นตอนน้ำท่วมมันจะนอนไม่ได้นะพี่ผมก็เลยย้ายมาปลูกตรงนี้
พอเข้าบ้านหลังนี้มันแย่เลย คือหลักอ่ะมันคือบ้านหลังนี้เลย แต่ไอ้บ้านหลังล่างเนี่ยคือมันเป็นเนื้อที่เดียวกันแต่จุดหลักคือตรงเนี้ย คือเข้าใจว่าพอย้ายมาอยู่ตรงนี้ปั๊บอ่ะแฟนคุณก็เริ่มป่วย ใช่ไหม
แกก็นอนกลางคืนแกจะมานอนนี่แต่กลางวันแกร้อนแกจะไปนอนนู่นห้องแก
เข้าใจก่อนหน้านี้แฟนเราไม่ได้มาอยู่นี่
ครับ
มันก็ไม่ป่วยแต่
ก็ป่วยมาเกือบตลอดเหมือนกันแต่ไม่ว่าไม่ค่อยหนัก
งงแล้วเริ่มงงแล้ว
ป่วยนี่คือป่วยแบบป่วยไปเลยครับ
ก็เป็นเมอเมอลอยๆเหมือนกัน
หมายถึงตอนอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อยู่บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่าคือหลังนู้น
ใช่ครับแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ตอนน้ำท่วม
โอเคก็คือเป็นมาตลอดแหละเป็น
ใช่
แฟนป่วยมากี่ปีเอาง่าย
จะตก10 ปีเลย ที่ว่าอาการ
และที่ทำงานได้เนี่ยกี่ปี
ที่ทำงานได้
ได้ทำงานไม่ได้มากี่ปี
ทำงานไม่ได้เกือบ10 ปีแล้วตั้งแต่เขาเริ่มเป็นมา
ที่บอกว่าปีหนึ่ง เฮ้ย
อืม
สรุปเราเมาหรือเขาเมาวะ
เมื่อกี้แม่บอกปีหนึ่ง
ที่ย้ายออกมาอยู่เนี่ยพี่
ไม่ที่บอกว่าป่วยแบบทำงานไม่ได้ต้องมีคนมาเฝ้าเนี่ยครับ
อ๋อที่ว่าป่วยหนักๆเลยประมาณปีกว่าๆพี่
อ๋อคืองี้ ป่วยแต่ก็ยังไปทำงาน
ครับแก
รับจ้างก่อสร้างอะไรงี้ได้
ได้แกพอไปได้อยู่
โอเค พอทำได้อยู่แต่หนักๆคือที่แบบต้องมีคนมานั่งเฝ้าตลอดเนี่ย1
ครับ
ปี
ครับ
ก็คือตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้
ครับ
แล้วคุณไปเรียบเรียงเองนะคุณไปพากเรียบเรียงเองนะผมงง
โอเค
ผมเริ่มงง เข้าใจว่าเครียดตอนเนี้ย เข้าใจว่าเขาเครียดอะแต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นว่า แฟนคุณเนี่ยถ้าอยากหายปกตินะ ตอนนี้มันมีวิธีการแต่ตัวแฟนต้องไปอยู่กับผมอะประมาณ3 อาทิตย์ถึง1 เดือนเลยนะเขาหนักนะ
หนักเลย
หนักนะ เขาคุมตัวเองไม่ได้เลย เขาปล่อยจิตเขาหมดเลยอะ
อันนี้เขาเกิดจากสิ่งไม่ที่มองไม่เห็นได้ไหมหรือว่า
คือตัวเนี้ยผมคิดว่ามันมีผลอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย เพราะบ้านอะด้านมาปลูกค่อมที่ กากน้ำเสียเขาไว้อะไอ้ตัวระบายน้ำอะแล้วเอาไอ้ตัว ปูนมายาทำเป็นโลงศพไปเลยอะ เข้าใจไหมอะ อันนี้คือมันไม่ใช่ที่ของเราใช่ไหม
ครับไม่ใช่
เหมือนว่ามาอาศัยไง และไอ้ต้นไม้ต้นนี้ตายอยู่กี่วันเลยเนี่ย
นานแล้วครับ
เนี่ยไอ้ต้นไม้ตายภายหน้าบ้านเนี่ยไม่มีใครเขาเอาไว้หรอกทำไมถึงไม่ไปตัดไปอ่ะ เออ ตัดทิ้งนะไม่ใช่มา เหนือหลังคาบ้านแล้วนะเนี่ย มาคุยกับเมียใหม่ก็
อัน ต้องลงไปดูไหมพี่ ไม่ต้องฮะ หมาอยู่หมา
ทีมงานเราอิน
ได้เดี๋ยวลงไป พี่บุญมีครับเดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานลงไปเอาหมาออกไปถือกันได้ไหม
แล้วพี่ไอ้ฝามันคืออะไรข้างในมันคือท่อระบายน้ำเสียเหรอ
ใช่
น้ำเสียจากไหนอะ
ออกจากนี่ไปท่อใหญ่ฝั่งนู้น
น้ำนี่มันมาจากไหนอะ
น้ำที่ออกจาก ที่น้ำท่วมมาเงี้ย น้ำท่วมมาจากข้างหลังก็ลงท่อ น้ำท่วมจากข้างหลังมามันก็ลงท่อตรงนี้มันมีท่อระบายตรงนี้ แล้วก็จะมีท่อระบายออกจากคลองใหญ่
เฮ้ยทีมงานเราไปเปิดดูดิ เอามา
เอาหมาไปก่อนหมาไปก่อนหมาไปก่อน
มันน่าจะเป็นท่อที่วาง
แก้ไม่ได้แต่การฆ่าตัวตายไม่ใช่การแก้ปัญหานะฮะนั่นคือการพัฒนาร่างตัวเองวิญญาณตัวเองไว้ไม่ให้ไปผุดไปเกิดและมันจะทรมานฝ่า คนที่มีชีวิตอยู่จริงหลายเท่าพันเท่านะครับเนี่ยก็เหมือนเคสเนี้ย ซึ่งตัวของคนผีเข้าเชื่อว่า วิญญาณของพี่ผู้ชายเนี่ยมาเข้าเขา ก็พี่เขาเนี่ยพันธนาการตัวเองไว้แต่วิธีการช่วยเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะมาก ก็ต้องเอาไปอยู่กับผมประมาณเดือนหนึ่งเลยถ้าเขาอยากหายปกติ ถ้าโดนวิญญาณที่พันธนาการเข้าอ่ะ มันช้าตรงนั้น
แล้วที่เขาบอกว่าเขาจะไม่อยากไปไหนเขาอยากอยู่กับแม่คือ
เขาเรียกว่าการพันธนาการตัวเองแต่ตัวเนี้ยไอตัวของ
แล้ว
คนที่ถูกผีเข้าเนี่ยเมื่อตัวเองคุมตัวเองไม่ได้อ่ะเขาก็จะแล้วแต่จะพูดไง แล้วแต่จะพูดไปไงแต่มันก็เป็นเรื่องแปลกซึ่งเขาก็สามารถพูด ตามเรื่องราวซึ่งเขาไม่เคยรู้ด้วย
ใช่ไม่เคยรู้
อันนี้มันเป็นเรื่องแปลกไงซึ่งวิทยาศาสตร์ก็ต้องหาคำตอบให้ได้ นะเดี๋ยวขอคุยกับน้องก่อน
นี่เรามาไม่ต้องค่อยกลัวเขามาดีเขามาคุยกันคือนั่งคุยดีๆนั่งคุยดี
ป่ะ ผัวบอกว่าเพิ่งจะอาการอย่างเงี้ยเพิ่งจะเป็นหนักๆตอนที่แบบติดต่อหาพี่อะเมื่อก่อนไม่ได้ พอติดต่อหาพี่จะเริ่มเป็น
เจ๊อาการเขาหนักพอเขาติดต่อมาไปหาผมได้ไหมหนักเลย ใช่ไหม คือแบบเนี้ย ถ้าอยากหายขาดไม่เกินเดือนหายแน่แต่ต้องพาไปอยู่กับผม ถ้าพี่สะดวกอ่ะเดี๋ยว รายการเราเนี่ย จะไปส่งให้ พี่สะดวกเมื่อไหร่
ต้องถามเขานู่น
พรุ่งนี้คุณไปบ้านผมอ่ะ
ถามแฟนถาม
ถามแฟนเขา
เจ๊ อยากหายไหม
อยากไป
เอามานั่งมานั่งดิ มานั่งลง นั่งลงนั่งลง ตั้งสติ เนี่ยเอาไงอ่ะ ไม่มันไม่เกินเดือนหรอก
ไปไม่ได้
แม่ก็ต้องไปเฝ้าน้องอ่ะ
ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ลำบาก คนบ้านจะทำไงอ่ะก็
ใคร
แฟนก็อายุตั้ง80แล้ว
ใครลำบากอ่ะ
ฉันนี่แหละต้องดูแลเขา
เอาแล้วแฟนเขาล่ะคะ
แฟนเขาก็อยู่นู่น
ต้องทำงาน
เขาก็ไอทั้งคืนเลยฉันก็ดูแลเขานะ
อ๋อมีคนแก่อยู่นี่อีก
อยู่
แฟนใครอ่ะ
คนหนึ่งแฟนฉันเนี่ยแฟนเก่า
เอาเมื่อกี้บอกแฟนตายแล้ว
แฟนใหม่ ได้กันมาตั้ง10 กว่าปีฝ่าแล้วแฟนเก่าตายนานแล้ว
กูเริ่มงงแล้วนะ
แฟนเก่าตายไปนานแล้วที่ได้แฟนใหม่มาตั้ง10 กว่าปี
อ่ะแล้วทิ้งแฟนเก่าทำไม
ตายแล้ว
แฟนเก่าตายก็คือสามีตาย
ไปแล้ว
ผัวเก่าอ่ะตายแล้วแล้วมันมีผัวใหม่
แล้วปัจจุบันนี่คือผัวใหม่ที่ป่วยอยู่
จ้าป่วยอยู่ ก็ต้องดูแลเขาไอทั้งคืน
เอาทั้งคืน
ไอ
ไอหรือเอาทั้งคืนป้า
ไอ เอาเลยไม่มีแรงแล้วอายุ80 กว่าแล้ว
ตกใจ
หายเขากินนะเนี่ย ฉันเนี่ยลำบากแล้วโอ้โหจะแย่เลยฉันจะทำยังไง
คือเขาอ่ะไม่เป็นไรเราทำงานไปเดี๋ยวให้ทีมงานรับเมียคนไปคนเดียวก็ได้
ไม่เอาเขาห่างไม่ได้
ไม่งั้นเราไม่หายนะ
ทำงานไหมคะปกติทำงานไหม
ทำเลี้ยงเขาเนี่ย
เขาต้องทำงานเลี้ยงเมียไง
ทำงานเลี้ยงเมียฉันก็เฝ้าทั้งสองคน
ลาได้ไหมคะลาแล้วไปเฝ้าให้เขาแบบไม่เขาคงแบบ
ลาได้แต่ไม่มีตังค์ใช้อะสิเนี่ยทำไงล่ะ
ไปที่บ้านไม่ได้เสียตังค์นะคะฟรี
ไม่แต่ต้อง
เขาต้องกินต้องอยู่
เขาต้องทำงานไง
ไปอยู่นู่น
ไม่งั้นเราไม่หายนะ
เขาก็ต้องไปเฝ้าด้วยนะ
ใช่ใช่
ไปนู่นเขานี่คนนี้ก็ต้องเฝ้าคนนู้นดูแล
ป้าเงียบก่อนป้าเริ่มพูดมากแล้ว มันต้องไปอ่ะ เราต้องทนคนเดียวดิ แฟนต้องหยุดทำงานไง เอาไงฟ้า
ลางานไม่ได้เลยเหรอคะ
เขารับจ้าง
รับจ้างทั่วไป
ไม่รับ
ไม่ยอม
ไม่รับจ้างทั่วไปไปแค่ช่วงเขาป่วยก็ได้
เพราะเขาดูแลอยู่
เพราะว่าไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์ก็คือมันเป็นรายวันอยู่แล้วอะพี่
เขาดูแลอยู่
ไปเฝ้าได้อะ
แล้วเขาเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะ ต้องรับจ้างทำมาหากินครอบครัวแกก็ไม่เข้าใจ
แต่ถ้าเขาไม่ไปเขาอยู่กับเราก็มันกินฟรีอยู่แล้วอะ
แกก็ไม่เข้าใจคนวิถีคนจนว่ะ
อันนี้ใครครับอันนี้เป็นอะไร
ไอ้คนมีตังค์ก็พูดได้ไอ้คนไม่มีตังค์มันพูดไม่ได้
อันนั้นพี่ไม่ต้องพูดพี่ไม่มีตังค์
โอ้
เดี๋ยว ให้เขาได้สติ เดี๋ยวให้เขาบอกว่าเขาจะไปไม่ไป ได้ป่ะครับ
แล้วถ้าเขาอยู่สภาพนี้แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงอะครับ
ใช่
ถ้าเราไม่เอาแฟนเราไปรักษา เราจะใช้ชีวิตยังไงอะ คือผมมาเนี่ยคู่ซ่าปลาภัยเราหวังดีเราก็อยากจะเอาแฟนเราเนี่ยไปรักษาให้มันหายเพื่อจะได้มาช่วยเราทำมาหากินไม่ใช่ว่าเราอยู่ในสภาพนี้เราอยู่ในสภาพนี้ถามว่าเราทำคนเดียวมันไม่ไหวดอกแล้วเราต้องเลี้ยงดูหุ่นก็ดิ
ไม่เสีย
อันนี้ไม่ได้บูลลี่
ค่าต้องเสียนะหนูต้องเสียค่าน้ำค่าไฟอีก
อันนี้ไม่ได้บูลลี่บอกไว้ก่อน
ค่าน้ำค่าไฟที่นี่เหรอคะ
นะ จ้ะ
แล้วเดือนเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟ
เดือนหนึ่งทีพันสองพัน
ค่าน้ำค่าไฟอะนะ
ไอ้เนี่ยค่าไฟค่าน้ำเนี่ยตัว
อ๋อรวมกัน2,000
ไอ้พวกเนี้ยไฟมันแพงเพราะมันใช้หม้อไอ้นี่หม้อชั่วคราวใช่ไหม
พี่เขารวมกันเดือน2,000หนูจ่ายเขาก็ได้เดือนละ2,000เนี่ย
เนี่ยอยู่เนี่ย
เอาให้เดี๋ยว
นี่ยังไม่
พี่ฟ้าก็จ่ายเดี๋ยวเมียจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่นี่ให้
เอาต้องเอาไป
เอ
ก็ไม่ก็เอาผัวไปแล้วเดี๋ยวหนูจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ไง
อเดี๋ยวอะไรที่เราพอช่วยเราช่วย
เอาผัวไปด้วยใช่ไหม
เขาดูแล
สวัสดีค่ะ
เขาค่อยดูแลนะ
ค่ะ
หนูบิว
อ๋อเอาไปค่ะเดี๋ยวจ่ายให้ก็ได้ค่ะ
หมีก็ไปค่ะไปดูแลก็ได้ลูกหมีไปดูแลเขาก็ได้ลูกไปเถอะ
พี่ต่อ เอามาคุย คุยรู้เรื่อง
เพราะว่าเขาต้อง ส่วนตัวนี้เขาต้องจัดแจงเองทั้งหมดเลยเขาทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ป้าเงียบก่อนป้าเงียบก่อน
อันนี้ใคร อันนี้คุณน้ำหรือใครครับเนี่ย
นี่ใครคะเนี่ย
พ่อ
กล้องพอรู้มั้งแกไล่
กล้องพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวก็
โอเคพร้อมครับ
สปีดครับ
ปีครับ
เคสเนี้ยทางคู่ซ่าปลาภัยยินดีที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะแต่ตอนเนี้ยเขาขอเวลาที่จะปรึกษาว่าเขาจะเอาเมียกลับไปรักษาหรือเปล่า นะแต่ที่ เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดอะเรื่องเนี้ย มันต้องวิจารณญาณในการรับชมด้วยในสิ่งที่หมอปลากับทีมงานคู่ซ่าเนี่ยได้อธิบายไปเนี่ยแต่จุดหลักๆที่เราเข้ามาเนี่ย พอเราเห็นไอ้ตัวบำบัดน้ำเสียเนี่ยไอ้ตัวท่อน้ำเสียแล้วมี สร้างปูนไปค่อมเนี่ยมันเป็นโรงเนี่ยมันเหมือนว่าบ้านหลังเนี้ยปลูกค่อมโลงศพใครอยู่ก็ ไม่ดี ชิบหายทุกคน ก็ ข้างล่างไปโลงศพข้างคนเป็นคนนอน แล้วคุณคิดดูดิ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นะ
ก็เหมือนกับนอนบนโลงศพมันก็ไม่ดีแล้ว
อะไรผู้หญิงนอนโลงศพ
แล้วเคสนี้ถ้ารักษาใช้เวลานานไหมพี่
ไม่
คือเคสนี้เราอธิบายให้ฟังเห็นว่าที่ต้องใช้เวลาเกือบถึงเดือนเนื่องจากว่าตัวของพี่ผู้หญิงเนี่ยเขามีอาการ ป่วยมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ซึ่งเราไม่รู้ว่า ไอการรักษาของเขาก่อนนั้นเนี่ยเขารักษาด้วยวิทยาศาสตร์จริงอันนี้คือเราเห็นด้วยแต่วันนี้ เขาเชื่อหลายอย่างเช่นเขามีองค์ เขาเกิดจากผีเด็กที่เขาไปทำแท้ง และเกิดจากวิญญาณที่ฆ่าตัวตาย เราไม่รู้ว่าตอนนี้ ไอตัวที่มาเข้าจริงอ่ะหรือจิตข้างในเขาคิดยังไงซึ่งเราต้องเปลี่ยนความคิดเข้าใหม่ซึ่งมันต้องใช้เวลา นานนิดหนึ่งอะครับ แต่หายไหมหายแต่บ้านหลังนี้แก้ยังไง
หรือ
ทิ้งแม่งเลย
ครับ
อยู่ไปก็
สรุปยัง จบ
ไม่ดีเพราะอะไรอ่ะ หนึ่งไม่ใช่ที่เรา
ค่ะ
สองไปปลูกความโลงศพเลยเนี่ยทั้งที่มันไม่ใช่โลงแต่มันเหมือนโลงศพเพราะข้างล่างคือน้ำเสีย ก็คือของเสียครับปลูกความของเสียเนี่ยนะ หรือต้องขยับ ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่ถ้าอยากให้ชิบหายก็นอนต่อ
ทางที่ดีคือหรือ
เรียบร้อยครับ ครับ
ครับ ไม่ฝากเหรอ